พี่น้ำเงินพี่น้ำเงินทำไมน้ำทะเลถึงเป็นสีฟ้า
แม่บอกว่าสีฟ้าของน้ำทะเลเกิดจากที่โมเลกุลของน้ำดูดซับและสะท้อนแสงแดด เมื่อแสงแดดส่องลงไปในน้ำโมเลกุลของน้ำและสารอื่นๆ ก็จะกระจายไปทุกทิศทุกทาง ซึ่งความยาวของคลื่นสีน้ำเงินจะกระจายมากกว่าสีอื่นๆทำให้แสงสีน้ำเงินสะท้อนกลับมาที่ดวงตาของเราทำให้น้ำทะเลมีสีฟ้านั่นเอง
อ้าวแล้วทำไมทรายถึงเป็นสีขาวล่ะพี่น้ำเงิน
แม่บอกว่าทรายจะประกอบไปด้วยอนุภาพของธาตุต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่มีสีหรือมีสีอ่อนๆ พอแสงแดดสะท้อนออกจากพื้นผิวของอนุภาพเหล่านี้ ก็จะปรากฏเป็นสีขาวในสายตาของเรานั่นเอง
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ตอนนี้เติมเต็มหิวแล้วเติมเต็มขอกินนมก่อนนะ เฮ้ย งำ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 มันบรรยากาศดีจริงๆเลย ทะเลเนี่ย เติมเต็มอยากมาอีกนะพี่นับเงิน
พี่ก็อยากมาอีก เดี๋ยวบอกแม่ให้พามาอีกนะ
ผมอิ่มแล้ว ผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ พักผ่อนอีกรอบ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย